ขอบคุณสำหรับการช่วยเลือกเพลงและปิดท้ายกันที่เช้าไม่กลัวนะคะแน่นอนเช้าเราไม่กลัวเรากลัวแค่นาทีนี้ที่ฝนตกเวลาเย็นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังเราไม่ได้กลัวอะไรล่วงหน้ากันขนาดนั้น 3 โมงกว่าๆอึมครึม4 โมงตกลงมาแล้วไฟฟ้าแลบแป๊บๆจะอ่ะไม่เป็นไรค่ะก็บางพื้นที่คุณผู้ฟังก็ส่งมาบอกว่าเอ้ยมันก็มีอึมครึมอึมครึมกันอยู่หลายที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างบอกทิศทางการจราจรของคุณละแวกนั้นมาด้วยก็จะขอบคุณมากนะคะเราเริ่มต้นที่ Love is Now นะคะเดใจอยู่ครบแล้วห้ามเลิกปิดท้ายที่เช้าไม่กลัวนะคะวันนี้นั่งไถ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 นู่นนี่นั่น ก็ยินดีกับบางทันนะ ใช่ไหม BTS ต่อสัญญาครบ เฉียบ แล้วไหนจะมีข่าวของวีอีกที่แบบ stream ถูก stream แบบเยอะที่สุดภายในแบบหนึ่งสัปดาห์เข้าไป100 ล้านวิวหรืออะไรอย่างนี้ อันนั้น100 ล้านนะแต่ว่าประเด็นคือตื่นเช้ามานี่เจอข้อความอะไรรู้ไหมจากเพื่อน ตกลงลิซ่ายังไงวะเนี่ย <laughs> ตัดมาที่ทางฝั่ง Blackpink ตกลงลิซ่ายังไงวะเนี่ยต่อสัญญาหรือเปล่าเพราะมันมีบอกว่าต่อไปแล้ว3ใช่ไหมคะ เหลือไม่รู้ว่าก็คือตอนนี้ก็งงกันไปหมดบางครั้งการที่เราได้เสพข่าวเก่าเอามารวมกับความเป็นปัจจุบัน อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ว่าเฮ้ยตกลงเขาไม่ต่อเหรอ บางทีมันอาจจะเป็นข่าวอันเก่าจากวันนู้นแล้วเพิ่งเอามาโพสอะไรเงี้ยตอนนี้ยังงงอยู่เลยจ้ะรอติดตามกันต่อไปค่ะอันนี้ก็คือแวดวงบันเทิงของเกาหลีใครที่ชอบใครก็ดูกันไปถูกป่ะเราก็อยากเห็นคนที่เราชอบอ่ะไปในทางที่มีความสุขอ่ะเราก็ชอบอ่ะถ้าเราชอบเป็นวงเราก็อยากเห็นทั้งวงอ่ะเนาะแต่ถ้าแบบว่าอ่ะแล้วก็จะมีโซโล่บ้างก็แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งสิ้น เราเป็นแค่ผู้ติดตามค่ะเราก็รอกันต่อไปอันนั้นก็เป็นข่าวของแวดวงบันเทิงนะคะส่วน วงสุขภาพเมื่อกี้ก็อัปเดตกับคุณผู้ฟังไปแล้วส่วนอีกวงหนึ่งที่น่าสนใจก่อนจะไปวงเรื่องเศรษฐกิจออมเงินสำหรับตัวเอง ในอนาคตแต่ว่าถ้าอนาคตคุณตอนนี้คุณยังห่างไกลกับความว่าใกล้อายุ50คุณพ่อคุณแม่ยังมีเดี๋ยวเราฟังไปเผื่อพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะแต่วันนี้ก่อนชอบจัง ถนนคู่ขนานสะพานต่างระดับชื่อถนนข้าวหลามนะหมู่7อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีป้ายพญายมตัวสีแดงตาแดงกำลังชี้นิ้วมาที่ถนนอันนี้ข่าวช่องวันนะในป้ายระบุข้อความเอาไว้ว่าห้ามทิ้งขยะ มันผู้ใดทิ้งขยะตรงนี้ข้าขอสาปแช่งให้มันจงพบกับความโทษนะชิบหายซึ่งป้ายดังกล่าวมีขนาดใหญ่เกือบ2 เมตร เอาจริงดิชอบจัง คือ เอาท่านยมมาขู่แล้วท่านยมหน้าตายังไงก็ไม่รู้อันนี้ก็น่าจะเป็นท่านยมที่มีคนไปแต่งตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวแดงเอือก นะคะบางทีเราห้ามด้วยเหตุและผลมันไม่ได้มีประโยชน์แช่งมันซะเลยคุณผู้ฟังถ้าคิดว่าแช่งจริงอ่ะเราจะมีคนโกงชาติไหมอ่ะเพราะว่าคนพวกหนึ่งเขาก็ต้องผ่านการ สาบทสาบานตนอะไรกันมาแล้วเขาแคร์ไหม แต่กรรมมันก็ต้องมีจริงนะวันหนึ่งก็ขอให้ เขาได้เรียนรู้และรับผลในสิ่งที่เขากระทำอ่ะเราพูดแค่นี้แต่ไม่ได้แช่งนะไม่กล้า เสียดายปากตัวเองไม่อยากแช่ง <laughs> แต่เชื่อว่ากรรมมันมีผลของมันมันต้องนอนหลับไม่ดีหรอกคุณผู้ฟังคนเราโกงคนอื่นมันจะหลับดีเหรอ ขนาดเราไม่โกงใครเรายังนอนไม่ค่อยหลับเลยเวลาเราอ่อนแอแล้วอ่อนไหวเอ๊ะนี่มันเพลงอะไรวะคนไม่น่าสงสารหรือเปล่าทั้งอ่อนแอและอ่อนไหว เรายังรู้สึกเลยว่าเวลาเราอ่อนไหวอ่ะ มันก็ยังนอนแบบไม่ค่อยได้ใช่ไหมแล้วคนที่โกงคนอื่นมันจะนอนได้แล้วมันอาจจะนอนสบายแอร์เย็นรถแพงก็ได้คุณผู้ฟังแต่การหลับและมีความสุขหรือเปล่าไม่มีอะไรวัดนะคะแต่เปลือกนอกเขาต้องดูมีความสุขกว่าเราเพราะเขารวยอ่ะเพราะฉะนั้นเรามารวยแบบเราค่ะรวยแบบเรารวยที่เหมาะกับเราเหมาะกับคนอายุ50ขึ้นไปถึงเวลาออมเงินเพื่อรับมือวัยเกษียณกันแล้ววันนี้กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ9ปีสำหรับเฉพาะบุคคลธรรมดาอายุ50ปีขึ้นไปค่ะให้คุณได้รับดอกเบี้ยสูงถึง 2.99% ต่อปีหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 3.51% ต่อปีรับเต็มๆไม่เสียภาษีโดยเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกินรายละ1ล้านบาทเปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์นะคะผ่าน3ช่องทางได้แก่เว็บไซต์ธนาคารออมสินคือ www.gsb.or.th Line Official ก็คือ @gsbsociety และแอปพลิเคชัน MyMo เปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่1กันยานะคะเป็นต้นมาเขาก็เปิดมาแล้วเปิดรับฝากเงินที่ธนาคารออมสินทุกสาขาจนถึงวันที่31ตุลาคมหรือจนกว่าจะครบวงเงินคุณสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center นะคะหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ1115 1115 หรือ www.gsb.or.th และเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันเต็มจำนวนเห็นไหม ใครจะรวยยังไงไม่รู้แต่เรารวยแบบเราเรารวยกันแบบซื่อสัตย์นะคะมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการทอล์กดีๆค่ะ
พุทโธพุท